ฮัลโหลทุกคนวันนี้ขอพาดูกระบะสุดหล่อเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่ผ่อนเพียง แปดพันห้าร้อย เท่านั้น คันนี้เป็น Toyota REVO อี พี Runner สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก ค่ะนะคะ รถเอาไปลุย เอาไปใช้งาน เอาไปทำมาหากินได้เลย ขับหล่อๆก็ได้นะคะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ นี่กระจังหน้าดำรถสีขาว คือได้ความสปอร์ตมากๆเลย ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะคะ ได้ไฟ daylight มาให้ด้วยนะจ๊ะ ไฟตัดหมอกล้อมกรอบโครเมียมมาให้ด้วย แค่ข้างหน้าก็หล่อแล้วอ่ะ คือเกิดมาหล่อแล้วนะคะคันนี้ นี่ค่ะ ยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ พร้อมลุยด้วยเช่นกัน แม็กยางหล่อขนาดนี้นะคะ ปีใหม่นี้ไม่ใช่สิ สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันดีจ๊ะนะคะ โอ้โห ด้านข้างนะคะ กระจกได้กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่เสริมแต่งลาย Kevlar มาให้แล้วด้วยนะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับได้ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวด้วยนะคะ และคันนี้มือจับเขาตกแต่งลาย Kevlar มาให้แล้ว ซูมให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ใคร taste ดีแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นของคุณค่ะ <laughs> โอเค มาดูกันนะคะ มุมด้านหลังกันบ้างนะคะ ไม่อยากออกแดดเลยอะทุกคน อยากไปสตาร์ทรถแล้ว เป็นไหม อยากวิ่งขึ้นรถนะคะ ไม่เข้าบ้านก็อยากวิ่งขึ้นรถนะ ชั่วโมงนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้าง คันนี้นะคะก็เป็นตัวสูงนะคะ ตัวหล่อ นี่นะคะ Hilux REVO นะคะ ตัว E นะคะ สองจุดสี่ อี นี่ค่ะ ภายใน Max Liner ก็เดิมๆเลยนะ เดี๋ยวจะขัดด้านหลังให้อีกนะคะ ให้หล่อให้เลี่ยมไปกว่านี้อีก หล่อจริงทุกคนคันนี้ มาดูกันที่มุมด้านนี้กันบ้างนะคะ แม็กยางนะคะ เท่ๆเลยไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มแล้วนะคะ มุมแคบนิดนึงนะทุกคน อ่ะ ไปดูภายใน ภายในเบาะสีน้ำตาล คือ earth tone ไปอีก หล่อไปอีกนะคะ หนุ่มสายสปอร์ตสายธรรมชาติ นี่นะคะ ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะคะ ที่พักแขนมีมาให้เบาะภายในก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ ให้ดูพื้นผิวของเบาะเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ รถยังกลิ่นหอมใหม่อยู่เลยทุกคน เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ บรรยากาศในรถคือโปร่งโล่งสบายนะคะ ดูสะอาดสบายตา ข้างนอกนี่คือดุนะคะอ่าดูดุเท่ ให้ดูกันนะคะ บรรยากาศภายในนะคะ ภายในรถนะคะ หล่อๆเลยนะ ตัวสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ พอเป็นผู้หญิงยังอยากขับคันนี้เลยอะ ได้ไหม <laughs> ขึ้นรถกันเลยดีกว่า มานะคะ กุญแจอยู่ไหนแล้ว กุญแจอยู่นี่จ้า โอเคนะคะ คือ โอเค ร้อนแบบ ต้องรีบขึ้นรถนะคะ ว้าวไหมอ่ะทุกคน นี่นะคะ สาวๆนะคะ ขับเกียร์ธรรมดาได้และอยากขยับเป็นเป็นรถ อ่ะเดี๋ยวพลอยปรับปรับปรับโลหน่อยโอเค นี่ นี่มีเพลงให้ด้วยนะ หลบหลบลิขสิทธิ์ก่อนนะ <laughs> โอ้โหนะคะ นี่อ่ะ ปิดเสียงให้ละ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะทุกคนนะคะ ไมล์เขาวิ่งไปอยู่ที่ สองศูนย์สามหกหนึ่งห้า ถือว่าเป็นรถปกติ คันนี้รถรู้มือนะคะ เป็นพี่ที่รู้จักกันนะคะ เอามา turn ตัว Fortuner ไปนะคะ เนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้ว เป็นรถประวัติดีนะคะ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ นี่เอกสารอยู่ตรงนี้แล้ว ภาษีพรบก็ต่อให้นะคะ ฟรีๆเลยนะคะ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะเน้นแบบระบบจิ้มด้านข้าง มีจอตรงกลางนะคะ ฟังเพลงเพราะๆกันได้เลย แอร์เย็นๆนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้แบบสบายๆ Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้ให้ครบแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ เจ้าของรู้มือแล้วนะคะ คุณปราโมทนั่นเองนะคะ turn turn Fortuner ไปแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะ วันนี้คันนี้ก็มีรถนะคะ มาให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ พร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ เอ้า ลืมบอกราคาเลยอะนะคะ คันนี้ก็เป็นรถ Vigo อี พี Runner สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เอาล่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่ดูกันจนจบนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ถ้าได้มีรถแบบนั่งสบายๆแบบนี้นะคะ ไว้ให้เราวิ่งหลบแดด <laughs> ไว้ให้เราเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ นี่เปิดใจกับคันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ